สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Easy English ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว วันนี้จะเรียน A E I O U หรือที่เรียกว่า English vowels ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า สระในภาษาอังกฤษค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ โดยเราจะแบ่งเป็นเสียงสั้นกับเสียงยาวนะคะ โดย A E I O U ในเสียงสั้นจะไม่ออกเสียง A E I O U เลยค่ะ จะเป็นชื่อเล่น ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอธิบายเพิ่มเติม แต่ในส่วนของสระเสียงยาวนะคะ ออกเสียงตามชื่อจริงที่เราท่องใน ABC ได้เลยค่ะ ก็คือ A E I O U ตามปกตินะคะลองมาดูกันค่ะว่ามันเป็นยังไง A ถ้าเป็นเสียงสั้นจะไม่ออก A นะคะ จะออกเป็น a นะคะ ก็จะเป็น tap tap เห็นไหมคะ เป็นเสียง a แต่ถ้าเป็นเสียงยาวก็คือ A เลย เป็นชื่อจริงเลยนะคะ คำนี้จึงอ่านว่า tape tape E เสียงสั้นเป็น a จึงได้คำนี้อ่านว่า bet bet E เสียงยาวก็คือ E คำนี้จึงอ่านว่า beat beat I เป็นเสียง e นะคะ คำนี้จึงอ่านว่า pin pin I เสียงยาวก็คือ I คำนี้จึงอ่านว่า pine pine O เสียงสั้นคือ o คำนี้จึงอ่านว่า corn corn O เสียงยาวคือ O คำนี้จึงอ่านว่า cone cone U เสียงสั้นคืออะนะคะ คำนี้จึงอ่านว่า tub tub และ U เสียงยาวมีสองเสียง เสียงแรกก็คือเสียง U ที่เราท่อง A B C นั่นเลยค่ะ เป็น tube tube และอีกหนึ่งเสียงคือ U คำนี้จึงอ่านว่า rude rude โอเคค่ะ ทีนี้เราก็จะไปดูกันว่าเมื่อไหร่เขาจะเป็น
ค่ะเรามาดูว่า
short vowels หรือว่าสระเสียงสั้นนะคะ มันมีรูปแบบให้เราดูค่ะ หรือว่า pattern ก็คือเป็น CVC นะคะ รูปแบบนี้ใช้เป็นหลักพื้นฐานในการหัดอ่านเริ่มต้นนะคะ แต่ถ้าเราเรียนรู้เยอะเข้าไปแล้ว มันก็จะมีกฎปลีกย่อย ซึ่งเราจะต้องจำ ซึ่งภาษามันดิ้นได้นะคะ แต่ว่าเราจะยึดกฎอันนี้ไว้เพื่อเราจะได้มีหลักไว้เกาะนะคะมาดูกันเลยค่ะว่า CVC คืออะไร C ตัวแรกก็คือ consonant นะคะ หรือว่าพยัญชนะต้น V ก็คือ vowel หรือสระนะคะ และ C ตัวสุดท้ายก็คือ consonant หรือว่าตัวสะกดนะคะถ้าคำไหนเข้ากฎนี้แสดงว่าสระต้องเป็นสระเสียงสั้นนะคะ ลองมาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ อันนี้คือรูปแบบหรือ pattern อย่างตัวแรกนะคะ tramp เข้ากฎนะคะ tr เป็น c ก้อนแรก แล้วก็ a ก็คือเป็น v ส่วน m ก็คือเป็น c ข้างหลังคือเป็นตัวสะกดปิดท้าย มันเข้ากฎ เพราะฉะนั้น a ตัวนี้ก็เลยอ่านว่าแอะใช่ไหมคะ คำนี้ทั้งก้อนก็เลยอ่านว่า tram tram แปลว่ารถรางนะคะ ที่สองเข้ากฎเลยใช่ไหมคะ CVC E เป็นเสียงอะไรนะคะ เป็นเสียงเอ เพราะฉะนั้นคำนี้จึงอ่านว่า bake bake และเนื่องจาก G เป็นเสียงก้องกังวานนะคะ เราก็เลยลากเสียง e ให้ยาวนิดนึง ก็เลยกลายเป็น bake bake นะคะ ต่อมาค่ะ เข้ากฎ CVC อีกแล้วค่ะ TH นี้ถือว่าเป็นหนึ่งก้อนนะคะ ออกได้เสียงเดียวคือเสียง เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นหนึ่งก้อน อ่านว่า thin thin เห็นไหมคะ I เป็นเสียง e ต่อมาเข้ากฎ CVC เหมือนกันค่ะ คำนี้ O จึงออกเสียงเป็นอจึงอ่านได้ว่า mom mom และสุดท้าย U เข้ากฎ CVC U เสียงสั้นเป็นอ่านว่าอะไรนะคะ U เสียงสั้นออกเสียงเป็นอะ เพราะฉะนั้นคำนี้จึงอ่านว่า nut แบบนี้แหละค่ะ อันนี้คือรูปแบบที่เราต้องจำแล้วก็ถือเป็นกฎหรือว่าเป็นหลักให้เราไว้เกาะนะคะ ต่อไปไปดูสระเสียงยาวเลยค่ะ ซึ่งจะต้องใช้ความจำเยอะพอสมควร long A ก่อนเลยค่ะ long A ชื่อจริงก็คือออกเสียงเป็น A นะคะ ออกเสียงเป็น A ได้เมื่อไหร่ มาดู spelling patterns เลยค่ะ อันแรกก็คือถ้ามี A กับ silent E แบบนี้ A ต้องออกเสียงเป็น A นะคะดูตัวอย่างคำแรก cake cake เห็นไหมคะ เป็น A sound wave wave slave slave tail tail plane plane เป็นเสียง A นะคะ ถ้าเป็นรูปนี้ A มากับ silent E ค่ะ E ไม่มีเสียงเลยค่ะ E เป็นเสียงเงียบเลยค่ะ และสุดท้าย shape shape ต่อมาค่ะ pattern ที่ 2 คือ AI นะคะ ถ้าเห็น A มากับ I เป็นเสียง A นะคะ long A เลยค่ะ คำแรก main rain pain made paid braid braid แปลว่าถักเปียนะคะ ต่อมา ถ้าเห็น ay ก็ออกเสียงเป็น a นะคะ อันนี้เราน่าจะคุ้นกันคำแรก day lay hay may pay way และ pattern สุดท้ายค่ะ คือ ei นะคะ ออกเสียงเป็น a นะคะคำแรก eight eight ก็คือเลข 8 weight weight น้ำหนัก sleigh เห็นไหมคะ เป็นเสียง a sleigh เห็นยาวๆอย่างนี้ตกใจนะคะ เป็นเสียง a ค่ะ sleigh อันนี้อ่านว่า beige beige ge เสียงท้ายนี้นะคะ เป็นเสียงเจอนะคะ beige ถ้าเจอ g มากับ e เป็นตัวสะกดแบบนี้เป็นเสียงจอจานได้เลยนะคะ สุดท้าย fail veil veil นี่ก็คือผ้าคลุมผมสำหรับเจ้าสาว โอเคค่ะ ตัว e ค่ะ long e ก็คือ e มี spelling patterns ดังนี้ค่ะ มี 2 e ค่ะ e e double e เป็นเสียง e นะคะคำแรก b fee ค่าธรรมเนียม see เห็น tree ต้นไม้ meet เจอ และ beef เนื้อวัว อ่ะ ต่อมา pattern ที่ 2 คือ ea นะคะ ออกเสียงเป็น e คำแรก eat meet pea peak mean ค่ะ และสุดท้าย read เป็นเสียง e นะคะ แค่เรามีคำไว้ในใจหนึ่งคำ เช่นคำว่า eat อ๋อ ฉันเห็น e e a แล้วมันออกเสียงเป็น e เพราะฉะนั้นเราก็ apply ไปใช้กับคำอื่นๆได้นะคะ ต่อมาค่ะ ey ค่ะ ถ้า e มากับ y เป็นเสียง e ได้ด้วยนะคะ ในคำนี้ค่ะ key money chimney monkey journey honey โอเค ต่อมา ถ้าเป็น e ตัวเดียวก็ออกเสียงเป็น e ได้ อย่างเช่นคำนี้ he we she Me แบบนี้นะคะ และสุดท้าย Y ค่ะ อย่างเช่นคำนี้ค่ะ candy story body 20 cherry โอเคค่ะ ต่อมาเป็น long I นะคะ ก็คือ I มี pattern ให้จำดังนี้ค่ะ I with the silent E I กับ E เงียบนะคะ คำแรก bike bike wife wife เห็นไหมคะ คืออย่าลืมเสียงท้ายด้วย slide slide E ไม่มีเสียงนะคะ tile tile line line และสุดท้าย shine shine pattern ต่อมาคือ igh นะคะ ถ้าเจอ igh ในคำก็เป็นเสียง I ได้เลยนะคะ อย่างเช่นคำแรก might might right right light light sigh sigh high high height height เห็นไหมคะ จะบอกว่าตัว t ที่อยู่ตรงท้ายเนี่ยทำให้เสียงมันสูงขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวลองดูคำว่า high กับ height เห็นไหมคะ high กับ height ต่อมาค่ะ ie ค่ะ die lie pie tie และสุดท้าย y ค่ะ เป็นเสียง I ได้ด้วยในคำนี้ buy my cry why dry
ต่อมาก็มาดู long O นะคะ ซึ่งมีเสียงเป็น O ดู spelling patterns อันแรกเลยค่ะ O กับ silent E หรือว่า E เสียงเงียบนะคะ ทำให้ O กลายเป็นเสียง long O คำแรก bone ต่อมา code phone tone slope รูปแบบต่อมา O กับ A นะคะ เป็นเสียง O moan road loan load Rome pattern ต่อมาค่ะ O กับ E เขียนติดกันก็เป็นเสียง O นะคะ doe toe foe ต่อมา O เขียนตัวเดียวนะคะ แล้วมีพยัญชนะต้นก็เป็นเสียง O ได้เหมือนกัน คำแรก no go so pattern ต่อมาค่ะ OW ค่ะ ขอ mark ตัว OW หน่อยนะคะ OW ออกได้เป็น 2 เสียงนะคะ คือ O กับ R นะคะ แต่ตรงนี้เป็นเสียง O เราก็ต้องใช้ทักษะการจำแล้วก็เจอบ่อยๆ มันก็จะช่วยได้นะคะ แต่ว่ามันออกได้เป็น 2 เสียงคือ O กับ R มาดูตัวอย่างค่ะ คำแรก low คำที่สอง row glow grow snow และ pattern สุดท้ายคือ old old นั่นเอง คำแรก told cold bold และ gold นี่คือ spelling patterns ของเสียง long O นะคะ ต่อไปเป็น long U ค่ะ long U ออกได้เป็นสองเสียงนะคะ คือ U กับ U นะคะ มาดู spelling patterns เลยค่ะ อันแรก U กับ E เสียงเงียบนะคะ คำแรก June prune rule rude tune mute ซึ่งสองตัวสุดท้ายนะคะคือ tune ก็คือเป็น t กับ u นะคะ ก็เป็น tune กับ m แล้วก็ ute mute นะคะสองเสียงนี้เป็นเสียง u นะคะต่อมาค่ะ u กับ e เขียนติดกันก็เป็นเสียง u นะคะ blue glue hue คำนี้เป็นเสียง u นะคะ hue hue แปลว่าสี true clue ต่อมาค่ะ ew ก็เป็นเสียง u นะคะ อย่างเช่นคำแรก dew d กับ u เป็น dew new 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 few few chew chew อันนี้เป็นเสียง u ค่ะ chew แปลว่าเคี้ยวนะคะ chew นะคะ new new คำนี้ new ที่แปลว่ารู้กับ new ที่แปลว่าใหม่ออกเสียงเหมือนกันเลยค่ะ ต่อมาค่ะ เสียง o o นะคะเป็นเสียง u two moon food boot cool wool ต่อมาค่ะ ui ค่ะ เป็นเสียง u แล้วก็ u ในบางคำนะคะ คำแรก bruise bruise รอยถลอกนะคะ อ่านว่า bruise fruit เสียง u fruit fruit เสียง u butte butte rune rune cruise cruise และสุดท้าย juice juice อันนี้คือเสียงสั้นและเสียงยาวนะคะ ไปฝึกแล้วไปทบทวนนะคะ จะได้อ่านคล่องขึ้น วันนี้จบแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ